The Moment Podcast MOMENT ดีๆ มีได้ทุกวัน ทีนี้เรามาถึงคำถามจากทางบ้านบ้างพี่นะครับคำถามแรกนะครับจากคุณก้อยสุนีพรนะครับสุนีพรถ้าผมอ่านชื่อถูกนะครับ
ครับ ครับ
คุณก้อยถามว่าระหว่างรีสอร์ทกับจอร์แดน พี่ออดี้รักใครมากที่สุดและเพราะอะไรครับ
อ๋อหมาครับเป็นชื่อหมา
ครับเป็นสุนัขครับผมก็ถามเหมือนกัน
รีสอร์ทกับจอร์แดนเป็นสุนัขเดี๋ยวคนจะงงว่ารีสอร์ทนึกว่าเป็นตึก
ครับ ครับ
นะฮะ
<laughs> ถามเหมือนผมเลยผมถามคุณก้อยเหมือนกัน
ความรักมันไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบหรือแบ่งนะครับ
ครับ
อย่างรีสอร์ทเนี่ยเป็นหมาที่ผมเก็บมาเลี้ยง8 ปีแล้ว
ครับ
เป็นหมาจรจัดเนี่ยแหละหมาข้างถนนที่ผมเก็บมาเลี้ยงมันถูกคนเอามาทิ้งไว้ที่วัดข้างๆรีสอร์ทผมที่ปรานบุรีผม
อืม
ก็เลี้ยงเขามาตลอดจนถึงทุกวันนี้เขาก็นอนอ้วนอยู่ที่บ้านอยู่ทุกวันนี้ครับ
ก็ผูกพันเพราะ
รีสอร์ท จริงๆแล้วรีสอร์ทเนี่ยเขาจะมีคู่หูเขาชื่อสปาเป็นหมาที่ถูกทิ้งเหมือนกันมาหลังรีสอร์ทเดือนหนึ่งแล้วผมก็รักสปามาก
ครับ ครับ
แต่สปาเพิ่งจากพวกเราไปเมื่อเดือนเมษา
ครับ
วันที่8 เมษาที่ผ่านมาเป็นพันกว่าๆครับ
พันอะไรครับพี่ อืม
พันกว่าบาท พันกว่าๆคือมันไม่มีพันไงครับมันเป็นหมาข้างถนนเนี่ยมันเป็นหมาจรจัดที่ถูกทิ้งแต่เขาหล่อมากเลยครับ
โอเค
ผมก็เป็นลูกรักและหมาซื่อสัตย์มากๆพอเสียเข้าไปเนี่ยเพื่อนที่เป็นเจ้าของฟาร์มหมาที่เชียงใหม่เนี่ยเขาก็ส่งไซบีเรียนมาให้ตัวหนึ่งเพื่อให้คุณแม่ไม่เหงา
โอเค เออ ที่ชื่อจอร์แดนมะ
ที่ชื่อจอแดนเนี่ยครับจอแดนก็เป็นตัวแสบตัวใหม่ที่มาอยู่ที่บ้าน
อ๋อโอเค อ่า อ่าอ่า
ได้3 เดือนก็ข้าวของพังไปเยอะแล้วครับ ถึงกับต้องจัดบ้านใหม่ครับ
<laughs>
วางอะไรเตี้ยๆไม่ได้เลยต้องทำชั้นวางสูงๆ
เออ เออ
นะครับก็
ก็รักพอๆกันทั้งคู่
รัก
รักคนละแบบ
จอแดนผมยังไม่ค่อยผูกพันเท่าไหร่
อืมโอเค
นะครับขายต่อนะครับใครสนใจอยากได้หมาซนๆไปเลี้ยงไว้นะครับ
<laughs>
ไซบีเรียนพันธุ์ดีมากเป็นพันธุ์ผสมไซบีเรียนอากิตะนะครับตอนนี้ก็อายุ6 เดือนนะครับ
ก็
ขายต่อไม่ขายต่อครับให้ฟรีและแถมเงินด้วยครับ
ชัดเจนนะครับคุณก้อยนะครับพี่ออดีตอบแล้วนะ
<laughs> ล้อเล่นครับผมรักครับรัก จอแดนเนี่ยเป็นหมาที่ผมชอบพาเขาไปเดินเล่นตามห้างที่เขาให้หมาเดินเนี่ย
อ๋อโอเค
เพราะว่าทุกครั้งที่จูงจอแดนไปเดินห้างเนี่ย
อืม
มันจะมีแรงดึงดูดสาวๆให้มาคุย <laughs> นะครับสาวๆก็จะมาเล่นกับหมามาก้มๆเงยๆให้ผมเห็นวับวับแวมแวม
<laughs> ชัดเจนเออเออชัดเจน ฮะ ฮะเป็นเครื่องมืออันหนึ่ง
นั่น มันก็เป็นความสุขของผู้ชายวัยกลางคน
แน่นอนฮะ
นะครับ
ครับผมว่าหลายๆคนเป็นฮะ <laughs> โอเคเรามาถึงคำถามที่2กันบ้างนะครับคำถามที่2เนี่ยมาจากคุณนกทิ
ครับ นะฮะ ครับ ครับผม
นกรนะฮะ
ครับผม
คุณนกถามว่าพี่ออดี้จะมีซิงเกิลใหม่ ที่ feeling ประมาณเพลงไม่สำคัญหรือเป็นภาคต่อของเพลงรอจนกว่าออกมาบ้างไหมครับ
โอเคผมมีเพลงออกมาเรื่อยๆ แต่ว่าด้วยความที่ยุคสมัยนี้ผมไม่ได้อยู่ในกระแสอะไร ผมก็จะปล่อยเพลงที่แต่งแบบลงไปใน YouTube ช่อง Audy Thailand ก็
ครับ
ตั้งแต่ต้นปีผมปล่อย 3 เพลง มีเพลงกูรักมึง
ครับ
เป็นเพลงที่ผมชอบมากหลังจากที่ทำเสร็จปุ๊บมันก็เจอโควิดไงครับ
อ๋อโอเคเข้าใจได้
หลังจากเจอโควิดพอช่วงโควิดไม่ได้เล่นดนตรี ผมก็แต่งเพลงอีกเพลงหนึ่งชื่อเพลงโควิดจางนางหาย
อืม
เขียนเพลงนี้ให้กับคนที่สูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รัก
อืม
ไปจากสถานการณ์โควิดผมลองให้ฟังไหม
อ่ะอ่ะเอาก็ได้ครับพี่
โควิดจางนางหาย มันเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ ผู้คนต่างล้มตาย เหตุเป็นเพราะมันมีโรคร้ายระบาด เธอกับฉันและคนมากมาย ทุกคนต่างแยกย้าย หากชีวิตยังมีความหมาย ฉันรักเธอ และคิดถึงเธอทุกวัน แม้ไม่เจอทุกวันเหมือนเก่า แต่คงไม่นาน ที่เราจะได้พบกัน แต่มันไม่เป็น อย่างนั้น โควิดจางนางหาย หายไปไม่กลับมา ไม่มียารักษา หายไปไม่กลับคืนโควิดจางนางหาย ฉันต้องทนกล้ำกลืนไม่มีเธออีกแล้วหายไปตลอดกาล หายไปไม่กลับคืน หายไปตลอดกาล ขอบคุณครับประมาณนี้ครับผมโควิดจางนางหาย ก็มันก็เศร้านะเพราะว่ามีหลายคน
Impressive มากครับ
คนใกล้ตัวผมบางคนก็นะคนใกล้ตัวผมบางคนก็เสีย
Impressive มาก
คนในครอบครัวไปจากโควิดเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับไม่น่าเชื่อเป็นเรื่องที่เศร้า
ครับ
ครับผม แล้วก็หลังจากที่แต่งเพลงโควิดจางนางหายเสร็จ
อืม
ก็ผมก็ปล่อยไปปล่อยแบบ
อืมอืม
ปล่อยไปอะใน YouTube
อืมอืม อืม
ยอดวิวก็หลักร้อยหลักพัน
อืม
ก็ตอนนี้รับสมัครยอดวิวอยู่นะครับ เข้ามาในช่อง Audy Thailand ได้
<laughs> เพื่อ The Moment Podcast
นะฮะ แล้วก็ หลังจากนั้นผมก็มีเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ผมภูมิใจมากที่ผมเขียนชื่อเพลงแฟนคนสุดท้าย
อ๋อโอเค
โดยที่ผมได้รับเกียรติจากคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีมา featuring ด้วย
ครับ อ๋อพี่บุ๋ม
คุณบุ๋มไม่เคย featuring ร้องเพลงกับใครเลย
ไม่เคยที่ไหน อ่า
ดีใจมากที่เป็นผลงานชิ้นแรกที่คุณบุ๋มมา featuring ด้วย
ครับผม
นะครับ ชื่อเพลงแฟนคนสุดท้าย
เมื่อ แฟนคนสุดท้ายไปฟังได้ใน YouTube
ใช่ครับเดี๋ยวว่าจะทำ
นะครับในช่องของพี่
music เร็วๆนี้
ได้ฮะงั้นเดี๋ยวเราคงได้ดูกันนะครับ
ครับผม แฟนคนสุดท้าย
ทีนี้เมื่อสักครู่เมื่อกี้คุณนกที่ฝากคำถามมานะครับ
ที่เขาถามเมื่อกี้ว่า
เขาถามเมื่อกี้
มีเพลงต่อเนื่องจากไม่สำคัญหรือว่ารอจนกว่า
จะมีซิงเกิลใหม่ใช่
จริง ๆ แล้ว
ใช่
ผมมีเพลงที่ผมแต่งต่อจากเพลงไม่สำคัญ แล้วก็ออกมานานแล้วด้วย เป็นเพลงที่แก้เพลงไม่สำคัญ ก็คือเพลงตราบใดที่ฉันยังอยู่
ตราบใดที่ฉันยังอยู่ใช่
ตราบใดที่ฉันยังอยู่เนี่ย ถ้าเกิดคุณฟังเพลงไม่สำคัญเนี่ย
อืม อืม
เหมือนกับเพลงไม่สำคัญเนี่ยผมแต่งให้กับสุภาพสตรีท่านหนึ่ง
ครับ
ตอนสมัย In Love ตอนมหาวิทยาลัย
ครับ
นะครับ แล้วก็ผมก็แต่งเพลงตราบใดที่ฉันยังอยู่ เพื่อจะให้สุภาพสตรีท่านนั้นเนี่ยร้องกลับคืนมาให้ผม มันก็เลยเป็นเพลงที่แบบ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ส่งถึงกันกลับไปกลับมา ส่วนเพลงรอจนกว่าเนี่ยหลังจากที่ผมเขียนเพลงรอจนกว่า แล้วก็ทัวร์คอนเสิร์ตกับเพลงนี้มาปีหนึ่งเนี่ย
ครับ
ผมรู้สึกว่าจะต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ยมันน่าจะแบบมีทางเลือก
ครับ
ให้กับคนที่แบบรอไม่ไหวละ
อืม
ไม่รอแล้วนะอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยเขียนเพลงชื่อเพลงรอไม่ไหว อ่าฮะรอไม่ไหวก็เป็นเพลงภาค2นะครับ
อ่า
ก็เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้ม เบอร์5ประหยัดไฟออดี้เบอร์ 5ประหยัดไฟ
ครับผม
เพลงรอไม่ไหว
ครับแล้วซิงเกิลใหม่จะมีออกมาไหมฮะ
ครับผม ซิงเกิลใหม่ก็มีแน่นอนครับ จริงๆแล้วเมื่อวานนี้เมื่อวานซืนผมก็ยังเขียนเพลงอยู่นะครับ
อ่าโอเค
ผมยังเขียนเพลงอยู่ตลอดเลย
เขียนตลอดเวลา
ใช่ครับผมยังเขียนเพลงอยู่ตลอดเวลา
ครับผม ก็สำหรับคุณนกทินกรนะครับก็ตอบชัดเจนนะฮะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ถามถึง
ตอบชัดเจนนะครับทีนี้ผมอยากให้พี่ให้ผู้ชมทางบ้านท่านหนึ่งร่วมสนุกกับพี่
ครับ
แต่มันเป็น system ใหม่ที่ผมไม่เคยใช้มาก่อน
คือ
นะครับเขาใช้ให้เขา phone in เข้ามา
อ๋อเหรอครับ
นะครับผมขอ
เราไม่โทรเลขกันแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> เขียนจดหมายเขียนจดหมายเดี๋ยวผม
<laughs> นะฮะ ตู้ปอนอ
ตู้ปอนอ
<laughs> สมัยก่อนนะสมัยก่อนทำไมอย่างนี้สมัยนี้ทันสมัยมากอ่ะ
ใช่ พี่เอาดีไหมฮะ สักครู่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอดีเรามีสายจากทางบ้านมานะฮะสวัสดีครับคุณนกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมจาก The Moment Podcast นะครับพอดีคุณนกอยู่กับพี่ออดี้ด้วยนะครับสวัสดีพี่ออดี้หน่อยไหมฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณนกสวัสดีครับสวัสดีครับ
ออดี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจำได้เปล่า
ครับผม
<laughs> ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงคำถามจากทางบ้านนะครับพอดีคุณนกก็มีคำถามมาคำถามหนึ่งที่อยากจะถามพี่ออดี้นะครับยิงคำถามได้เลยครับคุณนกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะออดี้
ครับผมถามมาได้เลยครับผม
ถามอะไรดี
เป็นคำถามที่คุณนกฝากมาจะให้ผมทวนคำถามให้ไหมฮะ
อ๋อได้ค่ะ
คุณนกให้ผมว่าให้คุณนกถามเองดีกว่าอะไรนะสุดที่รักอะไรนะ
<laughs> อ่าสุดที่รักของออดี้ต้องสไตล์แบบไหนคะ
โอเค แบบไหนดีครับพี่ออดี้ฮะ
<laughs>
<laughs>
คนถามเขินนะ
พี่ออดี้ถึงตอบไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะฮะ
หมายความว่าสุดที่รักของผมต้องเป็นสไตล์แบบไหนเหรอ
ใช่ครับพี่ สไตล์เอาแบบ
<laughs>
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 รุ่นนี้ไม่ค่อยเลือกแล้วครับ <laughs> ถ้าถามตอนอายุ20ถ้าถามตอนอายุ20ก็อาจจะแบบว่าชอบผู้หญิงผมบ๊อบชอบแบบว่าผู้หญิงแบบว่าอวบๆนิดๆร่าเริงยิ้มเก่งอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดถามตอนอายุเนี่ยจะ47แล้วเนี่ยก็
ผมว่าไม่เลือก
อ๋อไม่เลือกแล้ว
อะไรก็ได้ครับขออะไรก็ได้ครับอย่ามีผัวติดมาก็พอครับ
แล้วฮะ
<laughs> จริงๆชอบคนร่าเริงครับผม
เออ
ชอบคนตลก
ครับ
ชอบผู้หญิงตลกชอบผู้หญิงร่าเริงชอบคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วแบบ ขำขันกันอ่ะคือผมอันนี้พูดถึงแฟนป่ะแบบว่าคนที่จะมา
อืม ใช่ฮะ
ค่ะ
เป็นแฟนใช่ไหม
สุดที่รักของพี่ออดี้ต้อง
สุด
ครับผม
มีสเปคแบบไหน
ที่รัก
ใช่ไหมฮะคุณนก
ใช่ค่ะ
จริงเราก็ขอแค่ไม่มีผัวติดมาไม่มีลูกติดมาก็โอเคแล้วครับผม
ชัดเจนนะฮะคุณนก
โอ้
นะฮะ
ชัดเจน
มีคำถาม
<laughs> ก็ชอบผู้หญิงน่ารักครับชอบคนร่าเริงชอบคนแบบไม่ซีเรียสมากอะผมคิดว่าโลกนี้มันซีเรียสพอแล้ว
อืม
ครับชัดเจน
ครับผม
ชัดเจนนะครับคุณนก
อ่า
มีคำถามอื่นไหมฮะคุณนกผมให้อีกคำถามหนึ่ง
อะไรเดี๋ยวไม่ละค่ะเดี๋ยว
<laughs> โอเค
เขิน
ก็ขอบ
เขิน
<laughs> คุณนกมีลูกยังครับ
ไว้ ไว้ส่วนตัวดีกว่า
คุณนกมีลูกหรือยังครับ
อ้าว ไม่ค่ะ
ยังไม่มีครับ
คุณนกมีสามีแล้วใช่ไหม
<laughs> แต่มีผัวแล้วใช่ไหม <laughs> เสียใจด้วยครับผม
อ๋อดิ อะไร อันนี้ออกรายการไหมเนี่ย
ก็ ออกอยู่ครับออกอยู่ครับ
ครับผม
ฮะ
ออกรายการอยู่
ออกอากาศทั่วโลกเลยครับผมไปถึงดาวอังคารเลยครับ
ก็
ก็ขอให้สามีคุณนกไม่ได้ฟังอยู่นะครับ
ไม่มี
อ๋อครับผมครับผม
ไม่มีอ๋อคุณนกโสดคุณนกโสด
ไม่มีค่ะโสดโสด
ครับผมครับผม
คุณนกโสด ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณนกมากนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งใน MOMENT กับของพี่ออดี้นะครับ
อ๋อเดี๋ยวถามอีก
ขอบคุณครับ
อ๋อมี
คำถามก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
ครับผม
อ่า
ยิงมาเลยฮะ
ออดี้ชอบเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมชอบเมืองเชียงใหม่ครับ
ออดี้ชอบเชียงใหม่ฮะ
ผมไปซื้อคอนโดไว้อยากอยู่เชียงใหม่ครับผมไปซื้อคอนโดไว้เป็น2ห้องติดกันคนบ้าอะไรไปซื้อคอนโด2ห้องติดกันในตึกเดียวกันนะครับ
กายจะมาอยู่เชียงใหม่ไหมคะ
ต้องถามว่าพี่ออดี้ถึงเชียงใหม่หรือยังฮะ
นะฮะ
เอาเงียบเลยพี่กู
ถึง <laughs> อยู่เชียงใหม่แต่ถึงพระโขนงครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค อ๋อแถวแถวสตูแถวแถวสตู
<laughs> นะฮะพูดถึงคอนโดที่เชียงใหม่ซะเลยใครสนใจก็อยากไปมาอยู่ติดกันผมมี2ห้องติดกันน่ะผมอยู่ห้องนึงผมจะขายห้องข้างๆเผื่อใครสนใจก็
เออ เออ เออเอาละฮะคุณนกฮะ หลังไมค์มาได้นะครับ
เดี๋ยว
ขายต่ำกว่าราคาประเมินนะเผื่อผู้ฟังท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับผม
รออีก 3 ปี
เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับติดต่อตรงนะฮะ
<laughs> ครับผม นะฮะชอบเชียงใหม่ครับผมชอบเชียงใหม่อาหารอร่อย
ชอบสาวเชียงใหม่ไหมคะ
สาวเชียงใหม่ก็น่ารักดีครับผม
อ่าแต่ถึงพระโขนงนะฮะ
ครับผม นะครับ
สุดที่รักต้องเป็นคน สุดที่รักต้องเป็นคนเชียงใหม่ไหม
อ๋อสุดที่รักต้องเป็นคนเชียงใหม่ไหมจริงๆถ้ามีทุกจังหวัดก็ดีครับ <laughs> ไม่
เอานึกว่าเงียบ <laughs> เสียงจิ้งหรีดขึ้นรู้นึกว่าจะเงียบ โอเคก็วันนี้ขอบคุณคุณนกมากนะครับที่มาร่วมรายการกับเรานะครับ
ขอบคุณครับคุณนกนะ
ครับ
เป็นแฟนเพลงที่น่ารักกับออดี้เสมอ
ขอบคุณมากค่ะออดี้
ครับโอกาสหน้า
ครับผม
รักออดี้ค่ะ
เราคุยกันใหม่นะครับ
ครับผม
ครับ
รักออดี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอเค
โอ้ยเขินมีบอกรักด้วย
สุดยอดเลย เดี๋ยวคำถามสุดท้ายแล้วครับพี่ออดี้
ครับ
สำหรับพี่ที่สุดของคำว่าดนตรีคืออะไรฮะ
ที่สุดของคำว่าดนตรี ไม่รู้พอได้ยินคำถามนี้ผมนึกถึง The Beatles
อ๋อ
ผมนึกถึงวงสี่เต่าทอง
ชัดเจน
The Beatles ผมคิดว่าพวกเขาคือที่สุด
อ่า
ของดนตรีแล้วถึงแม้ว่าเขาจะทำดนตรีทำเพลงออกมาตั้งแต่ยุค 60 ซึ่งมันคือประมาณสัก60
อ่า ครับ
ปีที่แล้ว
ครับ
นะฮะแต่เพลงของเขายังทันสมัยแล้วก็ยังเป็นต้นแบบของเพลงที่ดีจนถึงปัจจุบันถ้าเกิดพูดถึงสุดยอดของดนตรี
แน่นอน อืม
ผมขอยกให้ The Beatles มุมมองในความเป็นป๊อป
ที่สุดละ ครับ
แต่ถ้ามุมมองในความเป็นอัจฉริยะมีอีกบุคคลหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลยก็คือ
ครับ
พระบาทสมเด็จ
โอ้อันนี้
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9 นะครับในหลวงรัชกาลที่ 9ของพวกเรานี่คือท่านคือสุดย
แน่นอน <laughs> อันนี้แน่นอน สุดยอดมากครับ
อดของดนตรีจริงๆท่านประพันธ์เพลงท่านราชนิพนธ์เพลงได้แบบ
ครับ สุดยอดฮะ ครับ
ได้ปราดเปรื่องมากครับผม
อืมอืม
ครับผม
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับพี่ก่อนจากกันนะครับพี่ออดี้ พี่อยากจะฝากผลงานอะไรทางบ้านไหมฮะเห็นบอกว่ากำลังจะมีเพลงใหม่ออกมา
ใช่ครับคือผมก็ไม่เคยหยุดทำเพลงหรอกครับเพียงแต่ว่าในช่วงยุคสมัยที่เปลี่ยนไปมาเป็นยุค
ครับ
YouTube ยุคโซเชียลเนี่ยผมเองก็ไม่ได้จริงจังอะไรกับการทำเพลงใหม่สักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงที่ผมรักมากก็ตามที่ทำเนี่ย
ครับ
ผมก็จะปล่อยมัน ลอยๆอยู่ในอากาศอยู่ใน YouTube อะไรเงี้ยถ้าวันหนึ่งมันจะแบบมีคนฟังและค้นพบมันขึ้นมาแล้วมันจะเป็นกระแสอีกก็ให้มันเป็นไป
รวบ อืม แล้วพี่จะรวบรวมเป็นอัลบั้มไหมฮะออกเทปอีกรอบไหม
ถ้าตลาดต้องการ
ครับ
คนฟัง มี demand มากพอ
อืม
เราก็ต้องมี
สักวันหนึ่ง
supply ครับครับผม
ครับ เข้าใจได้ครับ เอาละครับผมเชื่อว่า moment ต่างๆนะครับของพี่ออดี้ในวันนี้นะครับก็คงน่าจะถูกใจเด็กอัลเตอร์หลายๆคนนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ออดี้มากนะครับที่มาร่วมแชร์
ครับ
moment กับเรา
เมื่อกี้ที่บอกฝากผลงานฝาก Facebook หน่อยแล้วกัน
ได้ครับได้ครับ
อย่าง Facebook หรือว่าไอ้โซเชียล
เดี๋ยวผมขึ้น title ให้เลย
ก็ตามเนี้ยที่ขึ้นมาก็
ครับ
มันจะเป็นช่องทางที่ศิลปินหรือบุคคลคนหนึ่งสามารถคุยกับบุคคลหลายๆคนได้
ครับ
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบคุณอยากจะคุยกับศิลปินคนหนึ่งเนี่ยคุณต้องเขียนจดหมายไปหาเขาแล้วไม่รู้เขาจะอ่านหรือตอบหรือเปล่า
อืมใช่ถูกต้อง
แต่ทุกวันนี้
มันเร็วมาก
การสื่อสารมันเร็วมาก
ครับ
ผมว่าคนไทยเนี่ยใช้โซเชียลกันเยอะใช้ในการแสดงออก
ครับ
มากกว่ารับฟัง
อ๋อโอเค
ใช้ในการเสนอความคิดตัวเอง
อืม
มากกว่าที่จะไปรับฟังความคิดคนอื่น
อ่า
ฉะนั้น ถ้าเราจะเล่นโซเชียลเราก็ต้องมีวุฒิภาวะหรือว่ามีการควบคุมที่แบบควบคุมอารมณ์
ครับ
เพราะว่ามันเร็ว
อ่า
โมโหไม่พอใจใครพิมพ์
อ่าอ่า
ด่า แป๊บเดียวเราลืมแล้วแต่มันยังอยู่ในโลกโซเชียล
อ่า อ่า ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการบูลลี่ต่างๆเดี๋ยวนี้ผมมองว่ายุคนี้เป็นยุคที่ใครล้มแล้วโดนเหยียบซ้ำครับ
อืม
ฉะนั้นพยายามอย่าล้ม
<laughs> ลุกไม่ขึ้นด้วย
ใช่ครับ
<laughs> เหยียบแล้วลุกไม่ขึ้นด้วย
มันเป็นยุคที่แบบ
ผมอืมผม
ผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมมันเกิดขึ้นแบบกับคนไทยซึ่งปกติแล้วคนไทยจะแบบเขาเรียกกันสยามเมืองยิ้มเราแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใจดีต่อคนแปลกหน้า
ใช่ ใช่ อืม อืม
ช่วยเหลือคนแปลกหน้าผมเคยบอกตัวเองว่าถ้าเล่น Facebook อะต้องเล่นในวันที่ไม่มีโทสะ
อ้าวใช่
ไม่งั้นเราจะพานไปเรื่อยเลยโพสต์พานคนไปทั่วเลยกวนส้นตีนคนไปเต็มไปหมด
<laughs>
ฉะนั้นเรา วันไหนที่มีโทสะอย่าเล่นโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็เป็นคำแนะนำที่ดีมากนะครับสำหรับน้องๆที่เล่นโซเชียลกันอยู่นี่นะฮะ
แล้ว ครับผม
วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณพี่ออดี้นะครับที่มาร่วมแชร์
ยินดีครับผม
moment กับเรานะครับถ้าคุณชื่นชอบรายการ The Moment Podcast นะครับยังไงก็ฝากติดตามเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด moment ดีๆนะครับเพราะเราเชื่อว่า moment ดีๆมีได้ทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ก็เราจะจากกันไปด้วยเพลงเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงยอดฮิตอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงโปรดของผมด้วยนะครับจากพี่ออดี้นะครับเชิญพี่ออดี้ได้เลยนะครับ
ได้เลยครับผมทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้ครับสำหรับ ทุกคนที่รับชมขออนุญาตเรียกทุกคนว่า สุดที่รักนะครับ เมื่อมองฟ้าไม่มีแสงดาว เปรียบเสมือนเมื่อฉันไม่มีเธอ สุดที่รักอย่าให้ฉันรอเกิน อยู่คนเดียวในคืนที่เหงาใจ อีก15 นาที เที่ยงคืน ก็ยังไม่รู้ว่าเธอ อยู่ไหน ถ้ามีใครรู้จริงๆบอกฉันที่ได้ไหม เป็นห่วงเธอ คิดถึงเธอ สุดที่รักของฉันคืนนี้ เธออยู่ไหน
ลองตามกันได้นะฮะ
สุดที่รักของฉันไม่รู้ไปกับใคร ได้แต่รอคอยเรื่อยไป ไม่รู้จะมาเมื่อไร ก็ได้แต่หวัง ที่รักฉันคงกลับมา สุดที่รักของฉันคืนนี้เธออยู่ไหน สุดที่รักของฉันไม่รู้ ข้างบ้านใคร ได้แต่รอคอยเรื่อยไป ไม่รู้จะมาเมื่อไรก็ได้แต่หวัง ที่รักฉันคงกลับมา ก่อนนอน Yeah. เราเล่นดนตรีของเราแบบนี้เราร้องเพลงแบบนี้เราแต่งเพลงเราเล่นแบบนี้
อ๋อ เออ ครับ
ซึ่งมันไม่มีใครมากำหนดตัดสินว่าเฮ้ยมึงเจ๋งว่ะเฮ้ยมึงห่วยว่ะ
อืม อืมอืม
พอเราเล่นของเราเราชอบของเราเรารู้สึกว่า
มันใช่
มันใช่ละเราก็นำเสนอผลงานของเรา
เออ อ๋อ